สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมครับเซียนตัวใหญ่ ในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์นะครับ เจอทุกวันนะครับ ถ้า วันไหนได้พระมาใหม่ได้พระมาเยอะนะครับวันนั้นก็จะ เอาพระให้ดูก่อนว่า วันนี้พระที่ได้มา ผมได้อะไรมาบ้าง นะครับ ฉะนั้นก็ พระเครื่องแต่ละวันก็อาจจะ ไม่เหมือนกันนะครับหรือว่าส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นพระยอดนิยมก็อาจจะคล้ายๆกัน นะครับแต่ก็ พวกโซนเนื้อพวกอะไรก็อาจจะแตกต่างกันไปบ้าง นะครับพวกโซนเนื้ออะไรก็อาจจะแตกต่างกันไปบ้างนะ ฉะนั้นก็ ผมก็ถือว่า ในการ ศึกษาและสะสมในการ เช่าบูชา นะครับ ในการ ทำเพื่อความชอบเนี่ยนะครับบางทีเราเราเราก็ต้องหาประสบการณ์หาความรู้นะครับ เพราะทุกอย่างนะครับทุกอย่างจะต้องมีประสบการณ์นะครับแรกๆอาจจะไม่เก่งหรอก แต่พอผ่านไปสักพักหนึ่งก็อาจจะรู้นะฮะว่าอย่างนี้เขาเรียกอะไรอย่างนั้นเขาเรียกอะไร นะครับอย่างนี้เรียกแบบนั้นอย่างนั้นเรียกแบบนี้ นะครับช่วงแรกๆอาจจะยังงงๆอยู่ประมาณนี้ นะฮะ ฉะนั้นนะครับในการเล่น ในการเล่นพระก็เหมือนเดิมมาแหละนะครับพิมพ์พระเนื้อพระนะครับธรรมชาติความเก่า ผมก็ เคยบอกให้ทุกคลิปนะครับเล่าให้ฟังทุกคลิปนะครับ ว่าเขา ดูยังไงนะครับ ฉะนั้นก็ การดูพระก็เหมือนเหมือนกันแหละฮะนะครับอะไรก็ดูเหมือนกันนั่นแหละ นะครับ อ่ะ ไหนมาชมสิวันนี้ผมได้อะไรมาบ้าง นะครับได้อะไรมาบ้างเนาะวันนี้ก็ได้พระมาเยอะอยู่นะผมก็ได้พระมาเยอะอยู่ นะครับก็มีจำนวนพอสมควรนะครับก็เดี๋ยวหยิบให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ นะครับว่าวันนี้ มีอะไรบ้างนะ องค์นี้นะครับเป็นพระปกโพ นะครับปกโพอย่างนี้ที่ผมถือเนี่ยนะฮะ นะครับอย่างนี้ตีทางหลวงปู่เพิ่ม นะครับ เขาเรียกว่าสมเด็จเอ่อ ถ้าเราพูดง่ายๆแล้วก็เรียกสมเด็จปกโพนะฮะนะครับแล้วก็เรียกสมเด็จปกโพ นะครับถ้าเราพูดแบบเข้าใจนะนะครับแต่ถ้าเอาแบบภาษากลางๆหน่อยก็พระสมเด็จพุทธชัยศรี หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับ พิมพ์ปกโพ นะครับพวกนี้จะเป็นพวกโซน เนื้อผงเนื้อว่านนะครับปีหนึ่งแปดจังหวัดนครปฐม นะครับก็สวยดีนะสวยดี นะครับผ้าเขาก็ดูแบบ เก่าดีผ้าก็ ดูไม่ได้ใช้ดีนะ ได้มาองค์หนึ่งนะครับถ้าพูดง่ายก็ปกโพหลวงปู่เพิ่มนั่นแหละนะครับปีหนึ่งแปด นะฮะบางทีเราเราฟังชื่อแล้วก็ จำยากนะครับหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วหลวงปู่บุญหลวงปู่เพิ่มนะครับจังหวัดนครปฐม นะครับ ชื่อเพิ่มท่านก็ชื่อดีอยู่แล้วฮะนะครับเพิ่มพูน เพิ่มเงินเพิ่มทองเพิ่มรถเพิ่มญาติ <laughs> ไม่ใช่เพิ่มญาติเพิ่มยศเพิ่มลาภนะครับเนาะ แล้วอาจจะเพิ่มญาติด้วยนั่นแหละ <laughs> ลิ้นไปแล้วก็พูดซะเลย นะครับฉะนั้นหลวงปู่เพิ่มนี่ก็เป็น พระที่ราคาท่านค่อนข้างที่จะมีราคาค่อนข้างแพงนะ ชื่อท่านค่อนข้างจะดีนะครับหลวงปู่เพิ่ม นะครับ นี่เป็นงานเลี่ยมเงิน ที่ผมถืออยู่นี่เขาเรียกว่าพระมเหสวน นะครับพระมเหสวนนะครับกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ นะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนี่นะครับก็ถือว่าเป็นพระที่อยู่ใน ชุดเบญจภาคี นะครับถือว่าเป็นพระที่อยู่ในชุดเบญจภาคีพวกพระยอดขุนพลเนื้อชิน นะครับอยู่ในชุดเบญจภาคีพระยอดขุนพลเนื้อชินพระมเหสวนนะครับพุทธคุณนะครับสวนทางกับทาง กับร้ายกลายเป็นดีคงกระพันชาตรีแคล้วคลาด นะครับพระมเหสวนผมถือว่าพระมเหสวนนี้เป็นพระที่น่าใช้ อย่างหนึ่งนะครับ เนาะ คือสวนทางกับทางนี่นะฮะ นะครับสวนทางกับทางนี่แหละ นะครับผมก็ว่าเป็นพระที่ทั้งสายเหนียว ทั้งแคล้วคลาดปลอดภัย นะครับ แล้วก็สวนทางกับทางอย่างที่บอกไปกับจากร้ายกลายเป็นดี นะครับแล้วก็ยังมีเมตตามหานิยมผมก็ถือว่าโอเคนะนะครับแต่คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าพระที่สร้างจากเนื้อชินเนี่ยหลักๆเนี่ยนะครับ หลักๆเนี่ยก็เด่นยังไงฮะหลักๆก็จะเด่นเกี่ยวกับสายคงกระพันชาตรีสายเหนียวอยู่แล้วนะฮะ นะครับองค์นี้เป็นพระมเหสวนนะครับกัวพระศรี นะครับพระมเหสวนกัวพระศรีจังหวัดสุพรรณบุรี นะครับองค์นี้เป็นงานเลี่ยมเงินนะฮะนี่เป็นงานเลี่ยมเงินถ้าอย่างนี้นี่เขาล้างเขาล้างน้ำยา ล้างน้ำยาล้างเงินมานะครับ ถ้าเขาขาวแบบ โซนอย่างเงี้ยนะ นะครับก็จะล้างน้ำยาล้างเงินมานะครับน้ำยาล้างเงินก็จะกัดขาวอย่างนี้แหละขาวแบบขาวจั่วๆอย่างนี้แหละนะครับพระมเหสวน องค์นี้เป็นสมเด็จ สมเด็จถ้าเป็นพวกพิมพ์เส้นเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับแขนเล็กนะฮะเส้นซุ้มเล็กนะครับฐานเล็กเงี้ยอย่างนี้เราต้องตีลงทางพวกโซนทางวัดขุมพรม นะครับอย่างนี้ต้องตีลงทางโซนวัดขุมพรมอะนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นโซนทางวัดระฆังเนี่ยเขาจะอวบจะใหญ่กว่านี้ นะครับถ้าทางโซนวัดระฆังจะดูอวบดูใหญ่กว่านี้ นะครับนี่ก็เป็นการแยกพิมพ์แบบง่ายๆอย่างหนึ่งนะครับองค์นี้ก็พิมพ์ใหญ่นี่แหละ นะครับองค์นี้ก็พิมพ์ใหญ่นี่แหละฮะ นะครับแต่ผมดูถ้าเกิดอย่างนี้เราก็ต้องตีลงทางโซนมาขุมพรม นะครับเนาะนะครับสมเด็จก็พุทธคุณครอบจักรวาลเหมือนกันนะครับสมเด็จนี่พุทธคุณครอบจักรวาลไม่ว่าจะเป็นวัดระฆังเป็นวัดปะขุมพรมหรือวัดเกศชัยโยเนี่ยนะครับดีทั้งนั้นนะดีทั้งนั้น นะครับองค์นี้ก็เป็นงานเลี่ยมเงินเหมือนกันนะครับองค์นี้ก็เป็นงานเลี่ยมเงินเหมือนกัน แล้วก็ใช้น้ำยาล้างเงินล้างมาเหมือนกันเลย <laughs> ใช้น้ำยาล้างเงินล้างมาเหมือนกัน นะครับ สมเด็จนะครับพิมพ์ใหญ่ นะครับ สวยดีนะนะครับผ้าสวยดีส่วนเนื้อเขาดู จัดดูมันดีเหมือนกันองค์นี้ปู่ทวดฮะ องค์นี้เป็นงานเลี่ยมเงิน องค์นี้ยังไม่ได้ล้างหรอกสีอย่างนี้นี่ใสๆอย่างนี้นี่เพิ่งเลี่ยมเสร็จ นะครับใสๆอย่างนี้นี่เพิ่งเลี่ยมเสร็จเลย นะครับหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดโด่งดังสุดก็แน่นอนครับวัดช้างให้ฮะนะครับหลวงปู่ทวดรุ่นแรกก็สองสี่เก้าเจ็ด นะครับหลวงปู่ทวดรุ่นแรกก็สองสี่เก้าเจ็ด ถามสวยไหมสวยสิครับ นะครับขาตรงดิกเลยพระ นะครับพวกโซนเนื้อว่านอะไรพวกเนี้ย นะครับเก้าเจ็ดศูนย์ห้าอะไรประมาณนี้ อย่างนี้เราตีแล้วก็ต้องตีตรงทางโซนเก้าเจ็ดแน่นอนฮะนะครับเนาะมันเรื่องปกติในการเล่นพระนะครับเราก็ต้องตีของเราสูงๆไว้ก่อนนั่นแหละ นะครับหลวงปู่ทวดคือพระนิรันตรายนะครับไม่มีอันตรายใดๆมาแผ่วพานเราได้ นะครับฉะนั้นก็ เอ่อในการที่จะ หาใช้เนี่ยนะครับผมว่าจำเป็นนะยิ่งท่านใดที่ ใช้รถหรือว่าใช้อะไรเนี่ยหาหลวงปู่ทวดนะครับติดไว้ในรถด้วยสักองค์ นะครับหาหลวงปู่ทวดติดไว้ในรถสักองค์แบบแขวนก็ได้นะครับแบบ เก็บไว้ วางเป็นพระบูชาวางหน้ารถก็ได้ไม่จำเป็นต้องเอาพระเก่าฮะนะครับพระใหม่ๆก็ได้นะครับพระใหม่ๆนะครับผมก็ห้อยฮะรถผมก็ห้อยหลวงปู่ทวดเหมือนกัน นะครับมีหลวงปู่ทวดในรถเหมือนกัน นะครับแคล้วคลาด นะครับหน้ารถผมก็จะมี อะไรมีย่าโม นะครับพระก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนี่แหละ นะครับเนาะ ฉะนั้นหลวงปู่ทวดก็เป็นพระที่ ยังไงเราก็ต้องมีใช้ยังไงเราก็ต้องมีบูชา นะครับหลวงปู่ทวดท่านนิรันตรายนะครับไม่มีอันตรายใดๆมาแผ่วผ่านเราได้ องค์นี้เป็นเนื้อว่านนะครับองค์นี้เป็นเนื้อว่านเนื้อว่านก็ตีลงแค่สองปีเก้าเจ็ดกับศูนย์ห้านะครับ ตรงนี้ก็ต้องตีลงทางเก้าเจ็ดป่ะ <laughs> ประมาณนั้น นะครับประมาณนั้น แล้วก็ได้ตลับเงินมานะครับได้ตลับเงินมาใบหนึ่ง นี่เป็นตลับเงินนะครับนี่เป็นตลับเงินนะ นะครับพวกนี้เป็นเงินเก่านะครับเป็นตลับเงินเก่าเป็นตลับปั๊มนะครับตรงนี้เป็นตลับปั๊มนะครับความคมชัดอาจจะไม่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 ได้เยอะมากแต่ก็เป็นเงินนี่แหละ นะครับแต่ก็เป็นเงินนี่แหละองค์นี้เนื้อค่อนข้างจะแน่น นะครับเพราะโซนเนื้อค่อนข้างจะแน่นเนี่ยบางทีเราต้องตีลงทางพวกปีศูนย์ห้าอะไรประมาณนั้นนะ นะครับต้องตีลงทางปีศูนย์ห้าอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ หลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับ ต่อให้เป็นพระใหม่ๆก็ช่างนะฮะ นะครับความศักดิ์สิทธิ์นี่ไม่ได้หนีกันนะ นะครับแต่ค่านิยมนะฮะผมต้องใช้คำว่าค่านิยมเนี่ยแน่นอนฮะ นะครับพระเก่าก็จะมีค่านิยมแพงกว่าเรื่องปกติ นะครับ เนาะฉะนั้นก็ ลองหาใช้ดูนะครับองค์นี้เนื้อแน่นหน่อยก็ตีลงทางโซนศูนย์ห้าแล้วก็ตลับเงินนี่เป็นตลับเงินนะครับ นี่เป็นตลับเงินนะครับผมยังไม่ได้ล้างนะผมไม่ได้ล้างเพราะว่า ผมว่าตลับเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ดำอะไรนะครับเดี๋ยวเต็มที่ก็ยังลบขัดเอา นะครับเต็มที่ก็ยังลบขัดเอา ก็สวยดีอยู่นะครับสวยดีอยู่นี่เป็นตลับเงิน นะครับเป็นผ้าที่น่าใช้นะครับพูดถึงหลวงปู่ทวดองค์นี้ถ้าอย่างนี้ นะครับถ้าอย่างนี้นี่เขาเรียกว่าพิมพ์ชลูด เห็นไหมฮะอย่างนี้เขาตีเข้าโซนพิมพ์กลางนะครับ ถ้าแบบนี้ตีเข้าโซนพิมพ์กลางแล้วก็ถ้าถ้าถ้าแบบ เอ่อแหลมแหลมอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าทรงชลูดนะฮะหลวงปู่ทวดพิมพ์ชลูด นะครับพวกนี้เข้าเข้าทางพวกโซนพิมพ์กลาง นะครับหลวงปู่ทวดเหมือนกันนะครับพิมพ์ชลูดฮะ นะครับสวยดี เขามีหลายพิมพ์นะนะครับพิมพ์ใหญ่ นะครับพิมพ์กลาง พิมพ์ต้อ พิมพ์เล็กพิมพ์พระรอดนะ นะครับมีหลายพิมพ์มีหลายพิมพ์นะครับปู่ทวดมีหลายพิมพ์แต่ละพิมพ์ก็แยกย่อไปอีกนะฮะว่าพิมพ์พิมพ์อะไรเป็นพิมพ์อะไรนะครับถ้าอย่างนี้พิมพ์กลางฮะพิมพ์กลางชลูด นะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าพิมพ์กลางชลูด นะฮะ องค์นี้สมเด็จ สมเด็จทหารหลังอย่างนี้โอเห็นยันอย่างนี้แน่นอนเลยผมไม่คิดถึงใครเลยผมคิดถึงหลวงพ่อกวย นะครับยันอย่างนี้ผมคิดถึงหลวงพ่อกวยหลวงพ่อกวยท่านก็สร้างพระเยอะมากนะครับหลวงพ่อกวยท่านก็สร้างพระเยอะมากหลวงพ่อกวยนี่เด่นทางเมตตามหานิยมเลยนะฮะ นะครับเด่นทางเมตตามหานิยมเลย นะครับทำอะไรก็มีกำไรทำอะไรก็ เอ่อมีโชคมีลาภมีเงินมีทองหลวงพ่อกวย นะครับก็เป็นพระที่น่าใช้นะครับหลวงพ่อกวยนี่นะครับเป็นพระเป็นพระที่น่าใช้ นะครับมองข้ามไม่ได้เลย นะฮะพรุ่งนี้เพิ่งเลี่ยมเสร็จเลย นะครับเพิ่งเลี่ยมเสร็จเพิ่งเงาเงาเลย นะครับชินราชฮะ นะครับชินราชอินโดจีน นะครับคือพระ พวกพระชินราชอะไรพวกนี้นะครับพวกนี้เป็นพระโซนพวกโซน โซนเนื้อโลหะ นะครับเป็นพระโซนเนื้อโลหะฉะนั้นนะพวกพระโซนเนื้อโลหะนี้ก็จะก็เป็นพวกโลหะผสม นะครับบางองค์ก็ อาจจะแก่ทองแก่เงินแก่อะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่ชินราชอินโดจีนสองสี่แปดห้านะครับนะครับ ช่วงสองสี่แปดกว่านี่ก็จะเป็นลักษณะอยู่ในยุคสงครามอินโดจีนนะครับก็เลย ช่วงนั้นก็จะทำพระออกมาเยอะ นะครับเกจิหลายๆท่านวัดหลายๆวัดนะครับทำพระออกมาเยอะมากนะครับเพื่อแจกจ่ายให้เป็นกำลังใจให้แก่ทหารตำรวจ นะครับแล้วก็ประชาชนนะฮะ นะครับเพื่อสร้างขวัญกำลังใจนั่นแหละนะครับเนาะองค์นี้ก็ชินราชอินโดจีน นะครับนี่ก็เพิ่งเลี่ยมมานะครับ องค์นี้ องค์นี้ก็พระกิ่งนะครับ นะพระกิ่งวัดบวรนะนะครับมีบัวคว่ำบัวหงายอย่างนี้วัดบวรปะ นะครับมีด้านหลังมีบัวอย่างนี้ นะครับคือในการแยกพระคือในการเล่นพระกิ่งเนี่ยผมพูดตรงๆนะพระกิ่งนี่มีหลายวัด วัดดังๆก็จริงๆแล้วก็มีอยู่ประมาณสองไม่กี่วัดหรอกนะครับแต่ถ้าเป็นวัดวัดในกรุงเทพวัดใหญ่ๆเนี่ยก็จะมีวัดสุทัศน์วัดบวรเนาะ นะครับถ้ามีบัวข้างหลังเนี่ยนะผมก็ตีลงทางวัดบวรนะถ้าไม่มีก็ตีลงทางวัดสุทัศน์แล้วก็หน้าเขาหน้าหน้าเขาก็จะเป็นเอกลักษณ์ คนละอย่างกันนะครับ หน้าจะเป็นเอกลักษณ์คนละอย่างกัน นะครับอย่างนี้ก็ตีลงทางวัดบวรนะก็สวยดีนะฮะก็สวยดีก็เพิ่งเลี่ยมเหมือนกันนะฮะเพิ่งเลี่ยมมานะครับ องค์นี้ นะครับหน้าอิ่มเลยเห็นไหมฮะนี่ก็มีบัวเหมือนกัน นะครับมีบัวเหมือนกันแล้วผิวสวยนะฮะนะครับผิวสวยนะครับดูแบบ มันดีอะนะครับมันดีพระกิ่งเนี่ยนะครับนะฮะก็มีหลายๆท่านถามมานะครับเกี่ยวกับพระกิ่งนี่แหละ ผมขอกล่าวตรงนี้แล้วกันนะครับพระกิ่งนี่สมัยก่อนเนี่ยนะครับคือตรงนี้คือหม้อยา นะครับตรงนี้คือหม้อยา นะครับฉะนั้นนะครับตั้งแต่สมัยในการทำเนี่ยยุคต้นๆเลยนะครับ ตั้งแต่สังฆราชแพรแล้วนะครับ ก็ตามความเชื่อนะครับก็คือว่าสามารถเอาไปทำเป็นน้ำมนต์เพื่อเป็น เป็นการรักษาโรคได้ นะครับตามความเชื่อเป็นอย่างนั้น นะครับแต่เราอยู่ในยุควิทยาศาสตร์ยุคใหม่นี่ก็ เอาที่สบายใจผมต้องพูดอย่างนี้นะ นะครับเพราะบางอย่างเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น นะครับบางท่าน บางท่านทำแล้วอาจจะหายบางท่านทำแล้วอาจจะไม่หายนี้อันนี้มันมันมัน มันมันว่ากันไม่ได้มันอยู่ที่กำลังใจด้วยนะครับเนาะฉะนั้นนะฮะ สมัยก่อนสมัยเก่าเนี่ยนะครับพระกิ่งนี้ก็เขาใช้ทำทำทำมนทำน้ำมนต์จริงนะครับนะครับแล้วก็เกี่ยวกับการรักษาโรคด้วยนะ นะครับคือเขาเอามาใช้ทำกันจริงๆนะครับเนาะพระกิ่งเนี่ยนะครับฉะนั้นพระกิ่งเนี่ยนะครับไม่ได้เด่นเกี่ยวกับด้านชื่อเสียงอย่างเดียวนะครับไม่ใช่เด่นเกี่ยวกับคงกระพันสายเหนียวเมตตาอย่างเดียวยังเด่นเกี่ยวกับด้านรักษาโรคเด่นเกี่ยวกับอายุยืนยาวด้วยฮะพระกิ่งนะครับสุขภาพดีก็อายุยืนยาว นะครับมันเรื่องปกติมันก็จะพัวพันกันไป นะครับ อ่ะวันนี้ก็ คงจะคุยให้ฟังอยู่ประมาณนี้ นะครับเดี๋ยว คลิปหน้าก็ค่อยมา คุยกันใหม่นะครับ เพราะว่าวันนี้ผมยังคงยังไม่ได้เจาะลึกอะนะครับคงจะเอาหยิบผ้าให้ดูว่า ผมได้พระอะไรได้พระอะไรมาบ้างนะนะครับเพราะว่าวันนี้ได้พระมาหลายองค์อยู่เหมือนกัน นะครับองค์นี้ก็ปิดตานะครับปิดตาแล้วข้างหลังมีอย่างเงี้ยนะฮะอย่างนี้ผมไม่ตีที่ไหนเลย นะครับจะตีปุ่มเหมือนก็จะดูใหม่ไปนะครับองค์นี้ผมตีทางปู่เจียม นะครับตีทางปู่เจียมปิดตาปู่เจียมนะครับวัดกำแพง นะครับเพราะว่าเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาอยู่นะครับของเกจิแต่ละท่านแต่ละท่านนี่นะฮะเขาจะมีเอกลักษณ์ในการสร้าง นะครับปิดตาก็เด่นทางเมตตามหานิยมโชคลาภนะครับสิ่งไหนไม่ดีไม่เอานะฮะฉะนั้นนะฮะจะเอาแต่สิ่งที่ดีเข้ามานะครับพระปิดตานะครับคือความหมายพระปิดตาคือถ้าเราถ้าเรารับรู้ความหมายแต่ละแต่ละอย่างเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีนะเราจะได้รู้ว่าพระที่เราจะใช้เนี่ยนะฮะเราต้องการเด่นด้านไหนนะครับเด่นด้านไหนให้ไปทางไหนอะไรประมาณนี้ นะครับ อ่ะวันนี้ก็คงจะเท่านี้ก่อนละกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะคลิปหน้าเจอกับผมใหม่ นะครับอย่างไรแล้วนะครับผมต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกๆท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง นะครับ ก็ ผิดพลาดอย่างไรนะครับผมเซียนตัวใหญ่ต้องขอโทษขออภัยไว้นะตรงนี้นะครับผมทำเต็มที่ทำดีที่สุดแล้วนะฮะทุกวัน นะครับผมฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไป นะครับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อน สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับสุขภาพดีมีความสุข เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานนะครับเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทองคลิปหน้าเจอผมใหม่ ขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ